มีเรื่องประหลาด เรื่องประหลาดนะครับ นานมาแล้วจนจำไม่ได้ว่า กี่ปีแล้วเคยเอากิ่ง กิ่งอะไรไม่รู้เนี่ย มาเสียบ กับต้นตอของ ต้นลำไยนะครับ อันนี้คือต้นตอหลักคือต้นลำไยใบเป็นอย่างนี้ ปลูกต้นลำไยหนาบ้าน ตั้งแต่หลายปีจนจำไม่ได้ นี่ เอาเอากิ่งต้นนี้มาเสียบต่อกิ่งเนี่ย เนี่ย สังเกตใบมันเป็นใบอะไรเนี่ย ผู้ใดหัวรบกวนคอมเมนต์บอกกันด้วยครับเด้อ ใบอหย่างเนี่ย มันจำบ่ได้มันโดน โดนนานนี่เลยเด้ สังเกตดูมองมองเสียบมองต่อกิ่งครับเนี่ย มันเหลือเชือกฟางน้อยหนึ่ง กับผ้าพลาสติก ถุงพลาสติก พลาสติกพันน้อยหนึ่ง อันนี้คือกิ่งที่ต่อไม้เนี่ย อันนี้ก็ต้นตอต้นลำไยคนละสี ต้นตอลำไยเนี่ยสีออกสีเข้ม นี่ครับ ขึ้นมาเนี่ยต้นลำไยเนี่ย ต้นลำไย ใบลำไย แต่มัน ต้นเถียมาต่อกิ่งนี่ นี่ครับ เชื่อมติดเป็นต้นเดียวกันแล้ว อันนี้กิ่งต่อลำไย มาเสียบกิ่งเขานี่ ขึ้นมานี่สีอ่อยสีจางกว่า สีจืดกว่า ใบใบก็ต่างกันนะครับ เออขึ้นมานี่ แล้วปีนี้ออกดอกที่นี่ ออกดอก กำลังจะเป็นผล ดอกคล้ายๆช่อลำไย ผลเล็กๆนะครับเนี่ยผลเล็กๆคล้ายๆผลลำไยเนี่ย เนี่ย งงครับ นี่ใบเขากับก็คือใบลำไยไหม มันคือใบลำไยเนี่ยใบลำไยต้นตอมันอยู่นี่ ใบลำไยเป็นสิ นี่คือใบลำไยนะครับ แต่อันนี้เป็นใบของ กิ่งที่เอามาเสียบ กับต้นตอ ผู้ใดหูบอกกันนะครับเด้อมันตัวนี้ยังใบแบบนี้ ออกดอกกำลังจะเป็นหมาก เออ หลายปีจนลืมหัง ไปอยู่ต่างจังหวัดหาหกปีเจ็ดปีแปดปีแล้วรวมแล้วเลย ห่างมัน โอ้ ประหลาดประหลาด คุณได้หูบอกกันได้อครับเด้อ เนี่ย ใบเพิ่นเป็นแบบนี้ครับ ต้นนี้อหย่าง ลืมแหม นี่คือต้นตอใบลำไย โอ้ย งงงงงง กำลังจะเป็นหมาก เป็นผล เออ